โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมไม่ได้จะมาเล่นกาวพีชแต่อย่างใดเพราะมันไม่ใช่ map กาวพีชมันคือ map สู่พีชกันนั่นเองนะครับแล้วจะมามองหน้าทำไมเนี่ย ฮัลโหลไก่ อะไร อ๋ออะไรนุ่ม อ๋อ คิดอะไรของเขาวะไอ้คิดมึงเหลือนนี่ โอเคนะครับนะซึ่งแบบนี้ก็เป็น map ของคนไทยนั่นเองเพราะว่าผมไปดูใต้ description เกมก็เป็นช่องคนไทยก็เอาล่ะนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้เกิดเกาะนี้เราจะไปเกิดอยู่เกาะแรกผมขออนุญาตว่าไปที่เกาะแรกเลยแล้วกันด้วยการฆ่าตัวตายนะครับ <laughs> เอาล่ะก็ไม่รู้ว่าเกมนี้เนี่ยมีผลปีศาจอะไรมั่งก็ผมเล่นได้ไม่นานนะเพิ่งเข้าไม่กี่เลยก็เวลยี่สิบสองเองนะครับแล้วก็คือจะเป็นแผนที่ประมาณนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเลเวลตันเท่าไหร่นะแต่ว่า เกาะสูงสุดก็น่าจะเป็นเกาะเลเวลหกร้อยยี่สิบห้าเอ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบตรงนี้นะครับนะ แล้วก็อันนี้เป็นจุด set spawn นะครับเป็นเป็ดนะครับนะ ซึ่งบอกเลยว่าเออมันมันมันคือกาวพิษดีๆนี่เองนะครับนะมันคือกาวพิษเลยนะครับ ทั้งตัว monster นะครับที่มัน ร่างกายกำยำคือลือคือลือนะอุ้ย ไว้โป๊อีกแล้ว แล้วก็ตรงนั้นนะครับก็จะเป็นที่ขายดาบมันเขียนว่าคาตานะนะครับเป็นคาตานะซิลแต่ว่าผมไม่สามารถกดซื้อได้นะครับนี่ครับผมโอ้เนี่ยได้เหรอ อ๋อได้แล้ว แล้วมาใช้ตังค์เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่ไม่รู้นะครับตอนแรกซื้อไม่ได้นะตอนแรกไม่มีตังค์ซื้อนะครับ โอ้ดาบเยอะนะเนี่ย นะครับคาตานะนะครับอันนี้ก็คือ ยู ไอ สามารถกิฟต์มันได้เพื่อนได้ด้วยนะครับนะ แล้วก็อันนี้คือ stat ของเราซึ่งผมยังไม่เคยอัพเลยอัพไงอ่ะ โอ้จี้สุดโอเค เอ้ยหกห้าดิเขียนผิด โอ้ my god นะครับ มี skill ดาบไหมไม่มี skill ดาบนะครับฟันเลยอู้ โคตรแรง ไหนเราไปลองเกาะต่อไปดีกว่าเด้เกาะข้างๆเราเกาะเวลร้อยยี่สิบห้าเอามึงเก่งเจ๋งขนาดนั้นเลยน้องเจอกูเอ้ยเอ้ยเฮ้ยโมจิ เฮ้ยโมจิอยู่ เฮ้ยผมโมจิเฮ้ยผมโมจิ เฮ้ยผมอะไร อะไรข้างล่างวะเนี่ย เฮ้ยผมโมจิ โมจิติดไฟดิประเด็นเนี่ย โอ้ยไฟมันไม่เข้า หรือว่าเวลไปถึงว่าต้องเวลถึงมันก่อนเหรอ โอ้ไฟไม่เข้าจริง เก มอนเก มันไฟไม่เข้าอ่ะหรือว่าผมเวลน้อยเกินไปเหรอหรือว่ามันมันอ่า มอนมันเก เออผมไฟมอนไม่เข้า โอเคต่อไปนะครับก็จะเป็นจุดขายผลขายขายขายผลที่อะไรจุดสุ่มผลปีศาจนะครับนะ ก็อยู่ทางเกาะอุ้ยเมาลั่นก็อยู่ทางเกาะกลางตรงนี้เลยนะครับ จะมีจุดตัวที่เอาไว้ขายขายถ้าเป็นแรกขายเนี่ยเป็นตัวสุ่มผลปีศาจนะครับ จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เอ้ย อ่ะ ตรงนี้นะครับ มันก็จะนั่งอยู่นะครับทำการกดไปนะใช้ตังค์ที่สองแสน เอ่อสองแสนห้านะครับนะก็เยอะ หรือเปล่าวะเป็นอะไรวะน่ะ มันเกาะอะไรอะ่ะ เหมือนจะเป็นเกาะบอสอะไรสักอย่างเลยนะเนี่ย เฮ้ยอะไรเป็ดดู มันมันเป็ดยักษ์หรือเป็ดยักษ์ไอ้น้อง เชี่ยเป็ดยักษ์ เฮ้ยเกาะเป็ดเหรอมีแต่เป็ด เอาไม่ใช่นี่หว่านึกว่าเป็ดเป็นคนนี่หว่า เฮ้ยตรงกลางนั่นคืออะไรมันคือเป็ดเหรอเป็ดยักษ์มันคือบอสใช่ไหม ลองไปตีละกันนะไม่รู้ว่ามันจะเก่งจริงนะเชียว เอ้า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  เอามันเกย์กูอีกแล้ว โอ้อะไรครับเนี่ย ว่าแต่มันเสกเลยไง อันนี้เป็น มันเขียนว่า game pass ที่หมายละ ต้องมันมัน ใช้ได้ปะ โอ้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ ไม่นะ game pass ใช้ไม่ได้ ดูเซ็งว่ะ ไปยังก็ได้วะ <laughs> ทาแดด ทาแดดสุด epic นี่ไหน ก็เดี๋ยวอะไรมันยื่นมา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียอะไรโอ้โห โอ้ โอ้ยกูโดนเป็ดเกย์ ที่อะไรเนี่ยแมปอะไรเนี่ย โอ้กาว สุดยอดของความกาวนะครับโคตรกาวเอาล่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมก็ขออนุญาตไปฟาร์มเก็บตังค์ก่อนละกันเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะมารีวิวผลให้ทุกคนดูกันละกันนะครับดูดูกันละกันคืออะไรเอาล่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับทุกคนบ๊ายบายครับ จุกดูไอ้น้องรัก